แวบ
จับเลย
คัน คันยังไม่ได้เอาออกเลย
เอากันแบบติดๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวต้องยังไงเดี๋ยวซูมขึ้น
อ้าวเฮ้ย
น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
เฮ้ย เอาแล้วไง
ฮะ อะไร
อ๋อ นึกไม่ได้เอามา
ไม่มีอะไรหล่นหรอกนี่ อยู่
<laughs> นึกว่าไม่ได้ว่า พูดถึงถ้าเราเน้นปลานิลเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมก็ปลาผมจะใส่น้อยหน่อยเอาแบบไม่ค่อยหอมอ่ะไข่เกล็ดเยอะหน่อย ไข่เกล็ดหนาๆ นั่นนั่นอะไรวะ เนี่ยมากันแล้วตัวที่หนึ่ง อย่างรวดเร็ว
สนุกเขาว่าไว้
อย่างรวดเร็ว
เนี่ย พี่ถามว่ามีที่ปลดเนี่ยมันจะเป็นเหล็กตรงนี้ไงพี่ชายเดี๋ยวพี่ชายก็ซูมก็ได้เหล็กเนี่ยพาดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ อ่าใช่
พาดแล้วก็เกี่ยวลงปุ๊บ ปลาก็จะหลุดเลย เดี๋ยวผมค่อยซูมให้ดูตรงนี้ดูเอาปลาไว้ก่อน หาปลาไว้ก่อน
รายละเอียดผมเนี่ย
เนี่ยเอากันสดๆอย่างเงี้ยไม่ต้องงมไม่ต้องอ่อยกลางเก้าอี้ได้ก็ใส่เลยผมชอบอย่างเงี้ยกลางเก้าอี้ได้ก็ใส่เลยอย่างเงี้ย
โอ้
ชอบแบบเนี้ย
โห
อย่างเงี้ย ถ่ายแล้ววันนี้พี่ชายต้องได้คลิปมันๆ <laughs> พี่ชายรีบใหญ่พี่ชายบอกว่าเฮ้ย
ผมยังไม่ได้ตกเลย
ในกล้อง
จาน
คุยกับเพื่อนบอกพี่ชายบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ประกอบไปอาจารย์หนุ่ยซัดไป2 ตัวแล้วเดี๋ยว
ยังประกอบไม่เป็น ไปสองตัวแล้วไงโอ้โห
รีบมือไม้สั่น
ไอ้ตรงสะพานน่ะน้ำจะแรงนะตกผมก็ตกบ่อย แต่เป็น balance นะให้มันไหลเรื่อย ไหลไหลไหลเดี๋ยวมันก็มา
นั่นคือเสือมา
ใช่เผื่อ เรือนั้นน่ะ เอาทรงอะไรไม่ได้แล้วล่ะ นั่น หัวที่สามแล้วครับ <laughs> มาแล้ว
ขนาดเบ็ดไรเงี้ยมันก็อยาก
งาน หัวที่สี่ครับ <laughs>
หาอะไรกินเนี่ย
แสงเข้าด้านขวาไง แสงมาจากตรงนี้ แต่ถ้าแสงอยู่ข้างหลังเราเนี่ยชัดแจ๋วเลย
ยังจะวิ่งอยู่ เมื่อกี้ผมเคยเลยยกขึ้นมาปึ๊บ ปัก
นั่นไง
ตัวนี้ใช้ได้ ผมจะปลาเขาก็ ถือว่าได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะ อ้าว
โอ้ไซส์ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ส่วนที่ปลดเบ็ดก็เดี๋ยวหาที่ปลดเบ็ดให้ดู มันต้องเป็นเบ็ดขอเดียวนะต้องเป็นเบ็ดไร้เงี้ยงนะ ก็วางไว้ตรงนี้ที่น้องอะไรถามมาคนนึงก็ ตัวปลาภาพไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเบ็ดไร้เงี้ยงแล้ว มานี้อุ้ยร้องอุ้ยร้องอุ้ย
โอ้โห มัว
เนี่ย
มัวแต่มองจาน
เมื่อ ดูผมเปิดเลย
โอ้ตัวแรกมาละ
เอาละได้แล้วได้แล้ว
มา สวยตัวสวย
โอเค เอานี่มาฝากกระชังผมไว้ผมก็ไม่ดูอย่าปล่อยลงน้ำเลยนะ ไม่จะเอาไปทอด
ผมไม่เอานะ
ไม่ได้
ขี้เกียจกลับไปนั่งทำ ทรมาน
นี่ผมก็กำลังจะหาเห็นพี่ชายเล่าให้ฟังมันมีหม้อแรงดัน
เออ
รถ เห็
พอแรง
นบอกว่ามีหม้อแรงดันผมก็สนใจหม้อ ทำไม ทำยังไงนะมันจะต้มเค็ม
เลยเลยยัง
ไปตั้ง
ใช่ที่เคยตั้งอ่ะ
เพิ่มเบ็ดไปอีกตัวหนึ่งให้มันยาวกว่าเดิมแค่นั้นเอง
ใช่ เออ
เอามากันอย่างนี้นะโอ้ยนี่กินแผลแล้วเนี่ยนะ
งั้น
กินถอนยกเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังก่อนจริงๆวัดได้ตั้งแต่จังหวะที่มันยกแล้ว จังหวะที่มันยกอะวัดได้แล้วแต่นี่ว่าผมบอกว่าเนี่ยมันกินแล้วกินถอนลื้อขึ้นมาแล้วก็เดิน
ใช่ เพราะไอ้สองขอเนี่ยมันนอนขอหนึ่งขอหนึ่งแตะ มันสามารถที่จะถอนได้ทั้งนั้นแหละ
โอเคมาดูที่กดปลา นะครับลองดูครับแต่ต้องเป็นเบ็ดละเอียงนะ เบ็ดคล้องไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงด้านล่างปึ๊บแค่นี้ ในรอบที่ทำปลาไหว อ่ะแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมกว้าง อธิบายพอเข้าใจพรุ่งนี้ตกกันแค่นี้ โอเคครับ
เปิดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมก็วันนี้มาเจอพี่ชายนะครับก็เลย
อืม
นั่งตกกับพี่ชายก็เลยฝากเทคนิค ตก balance สองขอ นะครับไปให้ เพื่อนๆของพี่ชายนะครับสายหลิวดูนะครับแล้วก็ผมจะผูกเบ็ดนะครับ
อืมอืม
ตัว เนี่ยผมจะผูกเบ็ดเป็น2ตัวก่อนพี่ชายดูภาพด้วยนะว่าได้ไหมผูกเบ็ด2ตัวเป็นเมนเดียวกันเลย
อ่า
เป็นเมนเดียวกันเลยแล้วก็จับทบมา เห็นไหมจับทบมาโดยความยาวของตัวเบ็ดเนี่ย ผมจะใช้วิธีวัดว่าประมาณ2ตัวเบ็ด หรือว่า3ตัวเบ็ดอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจในบางสถานการณ์แต่ในลักษณะนี้ผมใช้แค่ ประมาณ2ตัวเบ็ดนะครับ แล้วทบคู่ไว้อย่างนี้
เห็นอยู่
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ชายเนี่ย เมื่อทบคู่กันเสร็จแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ชายเนี่ยใช้โอลิงเยอะมีไหมพี่ชายใช้โอลิงแบบนี้หัวเปิดอย่างนี้ไหม
ผมใช้โอลิงธรรมดา
เอาโอลิงธรรมดาใช่ไหมเป็นโอลิงใช่ไหม
เป็นโอลิงธรรมดา
เป็นโอลิงนี่ไงแต่เราไม่ใส่โอลิงไง
อ่า
นี่เทคนิคนี้พี่ชายเอาไปฝากเพื่อนๆได้เลยผูก2ขอเสร็จทบคู่เสร็จ
อ่าอ่า ทบคู่
เสร็จแล้วก็พาดไปเลย
พาด
หมุน
อืม
1 2 3 4 5 6 7
กี่รอบก็ได้
อย่าให้เยอะมากแล้วก็เอาปลายที่เป็นห่วงเนี่ย
<laughs> แล้วแต่ ของเข้าไปในโอลิงเอ้ยของไปในตะขอ
เขาไม่ขอแล้วก็
แล้วดึง
แล้วก็ค่อยๆลูด ปุ๊บ
แปะหล่อลื่นนิดนึง
เสร็จแล้วได้เทคนิค 2ขอแล้วผูก2ขอแค่นี้มันไวดิ
<laughs> เสร็จแล้ว ไวไว
โอเคครับที่เหลือเราก็ไปชมภาพการตกกันอันนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆพี่ชายแล้วส่วนการตั้งทุ่นอ่ะปกติแหละ
อ่ะ ปกติ
ปกตินะครับแต่เราอาจจะตั้ง4 2 5 3 6 3 7 4ก็ตกไปเลย
เป็นตั้ง balance ปกติไปเลย
ตั้งมาปกติ
แล้วก็ไอตัวหนึ่ง ก็คือ
ครับ
มันจะแตะตัว
ครับมันจะแตะตัวแล้วมันจะทอดตัว
ทอดตัวหนึ่ง
โอเค
เป็นสมอไปในตัวเลย
ก็ฝากทริคเล็กๆน้อยๆฝากไป กับพี่ชายเพราะว่าพี่ชายบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ผมอยู่ซอยวัดไร่ขิงพี่ชายก็อยู่ซอยโรมันโอเคครับ ขอบคุณครับ ฟังบา ครับ
เอา
เดี๋ยวให้พี่ชายลองตกคันผมดูนะ ดูไหมเพราะว่าตรงของพี่ชายปลา
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบ ลองดูนะ ลองดูลองดูลองดู เผื่อจะชอบจะได้เสียตังค์ซื้อคันแบบผม เฮ้ยได้แล้วเว้ยตัวสวยซะด้วย
เออ
สวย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  อ่าค่ะ เดี๋ยวชอบดู ขึ้นมาเลยได้โอเค้
โอ นี่นะ อ๋อ
ของขอ
อ๋อ
พอดี ดูกด
สายเลยนะ แม่งตายตั้งแต่ตอน40แล้ว ออกมาก
ปลดเดี๋ยวยกกล้องให้ดู พี่ชายปลดให้น้องๆดูดิ ยกใส่นี่
อ่า
ยกใส่กระดิ่งวิธีปลดไอ้เหล็กนะ ต้องเบ็ดไร้เงี้ยงนะ คล้องนะครับแล้วก็กด น่า
ง่ายมาก
โอเคนะครับอ้าวขอบคุณพี่ชาย
ครับผม
ครับผม เดี๋ยววันหลังพี่ชายก็บินเดี่ยวจัดไปเอา
ค่อยๆทำไปถ้ามีโอกาสก็
ครับมีโอกาสไม่เป็นไรผมเชิญผมไปร่วมคลิปได้ผมสนุกสนานกันเองผมไม่มีอะไรหรอก
อาจจะ อ่า ก็ยังติดต่อกันอยู่ไม่เป็นไร
ครับผมครับ ว่างโทรมาหาแล้วไปตกกัน
<laughs> เออ ก็ ต้องประคองได้ เข้าดิ โอ้โหมันเลยนี่ไปแล้วอาจารย์อาร์ต อ่า เดี๋ยวมันจะใหญ่ อุปกรณ์ผมยังไม่ครบเดี๋ยวก่อน